สวัสดีครับพี่คอปเตอร์นะครับผม จุดเด่นของคณะแพทย์รามานะครับผมก็คือข้อแรกเลยนะครับตอนนี้เนี่ยทางรามานะครับได้มีการสร้าง campus ใหม่นะครับชื่อว่าสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับผมต้องบอกว่าเป็น campus ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยมากๆครับด้วยพื้นที่เนี่ยคือใหญ่มากถ้านักเรียนเนี่ยเดินไปคืออาจจะเดินไปไม่ไหวครับก็จะมีรถกอล์ฟเนี่ยสามารถรับส่งแต่ที่พักจนถึงโรงพยาบาลได้เลยครับต้องบอกก่อนว่าที่พักเนี่ยต้องเรียกว่าโรงแรมแพทย์ครับผมเพราะว่าเป็นหอที่แบบสวยมากแล้วก็พรีเมียมมากครับผมสังคมภายในรามาเนี่ยเป็นสังคมที่บอกว่าน่ารักมากๆครับผมเพราะว่ามีเพื่อนที่น่ารักมีแบบสิ่งแวดล้อมที่น่ารักมากๆครับผมก็อย่างเช่นการเรียนหนังสือเนี่ยก็จะไม่มีการแข่งขันการเรียนเลยครับเราเนี่ยจะช่วยกันอ่านหนังสือช่วยกันแชร์สรุปครับผมและก็ยังมีในส่วนของวิชาการรุ่นครับที่จะมีการแชร์สรุปแชร์เนื้อหาแชร์ข้อสอบเก่านี้ครับเราเนี่ยก็จะมีการทำข้อสอบมีการทำเฉลยต่างๆให้กับเพื่อนๆในรุ่นก็ถือว่าครบจบในฝ่ายเดียวก็คือวิชาการรุ่นนั่นเองครับผมสังคมเนี่ยในมหาลัยนะครับจะขาดไม่ได้เลยในเรื่องของความรักนั่นเองครับผมทางรามาเนี่ยมีประเพณีหนึ่งถ้ามีคู่ไหนนะครับที่ตกลงปรงใจนะครับคบกันตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็คบกันไปเรื่อยถึงแต่งงานนะครับถ้ายังแต่งงานปุ๊บยังเป็นคู่เดิมอยู่เนี่ยทางรุ่นนะครับก็ทำการรวบรวมเงินรุ่นแล้วก็ซื้อตู้เย็นเป็นรางวัลให้ครับแสดงความยินดีในการแบบคงความสัมพันธ์จนแต่งงานได้ครับผมแต่นั่นแหละครับผมตอนนี้ปี3แล้วครับก็ยังไม่มีแฟนเลยครับผมนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ยากในการจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ ชีต้าค่ะม.ขอนแก่นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ประจำภาค เราก็เลยมั่นใจในพวกหลักสูตรแล้วก็ศักยภาพของที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์มะเร็งตับและท่อน้ำดีระดับโลกเลยนะอันนี้ไม่ได้โม้แล้วก็ปัจจุบันที่กำลังทำอยู่เลยก็คือขยายเป็น Medical Hub ขนาด 5,000 เตียง ก็ถ้าสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนเลยนะคะ ถ้าพูดถึงคณะแพทย์เนี่ยสิ่งที่คู่ใจชาวแพทย์เลยก็คือกาแฟเนอะแล้วกาแฟที่นี่ก็คือดีมากราคาถูกแล้วก็กินแล้วดีดเป็นวันๆเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่กาแฟนะคะก็มีพวกอาหารของกินทั่วไปอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าค่าครองชีพที่เนี่ยเหมาะสมมากเราสามารถกินมื้อใหญ่ได้แบบแทบทุกวันเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่อยาก present อย่างแรกเลยก็คือ Med Swu เนี่ยมีแต่คนหน้าตาดีค่ะ
คนหน้าตาดีค่ะ
ล้อเล่นนะคะบรรยากาศของที่เนี่ยจะได้เรียนปี 1 ถึงปี 3 เนี่ยที่ใจกลางเมืองอโศกค่ะ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่ประสานมิตรค่ะ เห็นห้างเยอะๆ ดาราเยอะๆ อยู่ในเมืองค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งมันจะมีโครงการอันหนึ่งโครงการร่วมมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมค่ะ ปี 1 ถึงปี 3 เนี่ยจะได้เรียนที่มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมค่ะ ประเทศอังกฤษ แล้วก็ปี 4 ถึงปี 6 เนี่ยจะได้มาเรียนที่มศว องครักษ์ที่นครนายกค่ะ จุดเด่นวิชาการมศวเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามศวเนี่ยทำสรุปเก่งมาก Pocket Book มศวเนี่ยค่อนข้างดังมาก เราทำสรุปเป็นหนังสือเล่มเล็ก ๆ แล้วก็ขายมอื่นๆเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยขายได้เยอะมาก ให้มอื่นๆอ่านสรุปของมศวกัน วิชาที่เด่นของมศวเนี่ยจะเรียกว่า Community Medicine หรือที่นี่เรียกกันสั้นๆว่า ComMed นะ จะเป็นวิชาชุมชน จะได้ลงชุมชนจริง ไปสัมผัสปัญหาโครงการสุขภาพของชุมชนจริงๆ บางครั้งเนี่ยจะได้ไปเรียนกับสุขภาพกับคนในคุกด้วย ค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆเลย ส่วนเรื่องกิจกรรมของคณะแพทย์เนี่ย Med SWU นี่เรียกได้ว่าเป็นคณะแพทยศาสตร์และวงการบันเทิงเลยค่ะ ก็คือกิจกรรมเยอะมาก เยอะมากๆตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 6 เลย กิจกรรมที่พี่อยากนำเสนอเนี่ยก็คือกิจกรรมของทางสโมสรนิสิตแพทย์ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่จะมีเวทีให้น้องๆเนี่ยได้คุยกับพี่ๆอาจารย์แล้วก็ศิษย์เก่า เพื่อจะพูดถึงปัญหาของคณะแพทย์อะค่ะ ล่าสุดเนี่ยคณะแพทย์มศวเนี่ยได้ทำ Clubhouse เพื่อจะรับฟังปัญหาของนิสิตปัญหาของศิษย์เก่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยที่เข้ามาใน MedSWU ก็จะช่วยกันพัฒนา MedSWU กันต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับจุดเด่นของคณะเรานะคะที่อยากขายมากๆเลยก็คือมหาลัยนะคะ support ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนมากๆนะคะก็คือมีการแจก iPad ฟรีนั่นเองรวมถึงซิม Wi-Fi ให้ไปใช้คู่กันเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนไปได้เยอะมากๆเลยนะคะเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ก็คือเป็นผู้นำด้านเวชศาสตร์เขตเมืองนะคะแล้วก็เราเนี่ยจะเรียนเน้นในโรคของคนเมืองนั่นเองนะคะทำให้เรามีวิชานะคะที่เป็นระบบสุขภาพเขตเมืองให้น้องๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกี้นะคะ คณะแพทย์ที่เปิดใหม่การเรียนสถาบันเอกชนเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือเหมือนเราไม่ต้องไปใช้ทุนก็คือเราสามารถเลือกตามสายงานที่เราต้องการได้เลยอีกอย่างเนาะพูดถึงเรื่องกิจกรรมนะคะแต่มีกิจกรรมหนึ่งที่เราชอบมากที่สุดงานกีฬาเข็มสัมพันธ์ค่ะคณะแพทย์ทั่วประเทศไทยเลยก็คือมารวมตัวกันแล้วก็มีการแข่งกีฬาแข่งวงดนตรีแล้วก็มีการแข่งประกวดดาวเดือนด้วยค่ะมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนจากข้างนอกแล้วก็ได้รีแลกซ์จากการเรียนที่มันค่อนข้างหนักเมื่อพูดถึงคณะเราอีกอย่างเลยก็คือรู้สึกว่าถ้าไม่มีสิ่งเนี้ยมันไม่น่าจะใช่คณะเราก็คือการแต่งกายถูกระเบียบเคร่งครัดมากๆคิดว่าน่าจะเคร่งที่สุดในทุกคณะแพทย์ในทั่วประเทศไทยแล้วก็คือการแต่งกายของบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
สวัสดีครับ อย่างแรกเลยนะครับ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของเราเปิดสอนมายาวนาน โรงพยาบาลมีขนาดใหญ่ มีนักศึกษาจบไป100กว่ารุ่นนะครับทำให้เรามั่นใจในหลักสูตรของที่นี่ได้เลยนะครับ เรื่องกินก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่างที่รู้กันอยู่ว่าโรงพยาบาลศิริราชอยู่ติดกับวังหลัง และวังหลังก็มีของกินทั้งส้มตำซูชิขนมต่างๆนับว่าหลากหลายมากเลยนะครับ หรือถ้าวันไหนว่างๆหน่อยเราก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวที่ต่างๆได้เลยนะครับ พี่มั่นใจว่าไม่มีที่ไหนเหมือนโรงพยาบาลศิริราชแน่เลย โรงพยาบาลของเราอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รับรองว่าบรรยากาศดีมากๆเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะ อย่างแรกคือหลักสูตรของที่นี่จะเรียนค่อนข้างเร็ว มีการปรับหลักสูตรให้รู้สึกถึงความต่อเนื่อง ทำให้เข้าใจได้มากขึ้น บวกกับอาจารย์ที่นี่เก่งกันมากๆ ใครสงสัยตรงไหนก็สามารถทักไปถามอาจารย์ได้เลยค่ะ คณะเราจะมีทีม SE หรือ Student Engagement เป็นเหมือนตัวแทนนิสิตที่นำปัญหาของนิสิตแต่ละชั้นปี ไปนำเสนอและประชุมร่วมกับอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแปมนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของภาคใต้นะคะบรรยากาศดีมากแถมใกล้ทะเลด้วย คณะเรามีการจัดกิจกรรมเยอะมากโดยเฉพาะช่วงพรีคลินิกนะคะ กิจกรรมที่ผมชอบที่สุดก็คือกิจกรรมมอบความสุขให้แก่ผู้ป่วยอาคารเย็นศิลาค่ะ ตอนนั้นเข้าไปจัดกิจกรรมบิงโก เต้นเข้าจังหวะรวมถึงให้กำลังใจคุณตาคุณยายด้วย เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วก็มอบความสุขให้แก่ผู้ให้และผู้รับมากๆเลยค่ะ ที่มอเนี้ยยังมีเน้นการเรียนแบบ PBL หรือ Problem Based Learning นะคะ ซึ่งเป็นการเรียนจากเคสผู้ป่วยนะคะทำให้เราได้ฝึกตั้งสมมติฐานหาข้อมูลรวมถึงมา discuss กับเพื่อนสอนเพื่อนนะคะ ซึ่งทำให้เราจำได้มากขึ้นและเป็นการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากค่ะ
สวัสดีค่ะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ตั้งอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะอยู่ในป่าในเขานะคะ ค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติค่ะ ซึ่งสิ่งที่พี่ชอบนะคะ ก็คือเวลาพี่อ่านหนังสือเหนื่อยๆเนี่ย แล้วก็เปิดหน้าต่างไปข้างหลังเนี่ย ก็จะได้ชื่นชมธรรมชาติ ก็จะทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นค่ะ รุ่นของเราเนี่ยรับนักศึกษาปีละแค่ 48 คนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นจำนวนที่ไม่มากนะคะ ข้อดีก็คือสังคมเราเนี่ยจะเป็นสังคมเล็กๆ อยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะรู้จักกันหมดค่ะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็จะรู้จักเราหมดทุกคน อาจารย์ก็จะเรียกแทนตัวเองว่าพี่ค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นกันเองมาก สามารถปรึกษาได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน เรื่องส่วนตัวต่างๆ รุ่นพี่ใจดีมากค่ะ เราสามารถทักไปถาม ไม่ว่ามีอะไรที่สงสัยเนี่ย รุ่นพี่ก็คือน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ ใบหม่อนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือคณะแพทย์มชเนี่ยเป็นคณะแพทย์แห่งแรกของภาคเหนือเลยค่ะ จริงๆก่อตั้งขึ้นมาก่อนมชอีก แล้วพอมีมชเนี่ยก็เลยย้ายคณะแพทย์เข้ามาสังกัดมชค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือชมรมของคณะแพทย์เนี่ยมีเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ชมรมที่หม่อนอยากโปรโมทนะคะ ก็คือชมรมพัฒนาอนามัยชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นชมรมที่คอยจัดค่ายอาสาให้แพทย์นะคะ ได้ขึ้นไปพัฒนาชนบทค่ะ ก็จะมีการพาพี่หมอเนี่ยขึ้นไปตรวจชาวบ้านด้วย มันทำให้เราได้ประสบการณ์ดีๆเยอะเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคณะแพทย์มชเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ฝั่งสวนดอกใช่ไหม ก็จะดอกไม้เยอะมากเลยค่ะ จัดดอกไม้ประจำงามขนาดคนเหนือเนาะ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องมาลองดูนะคะ